ก็ก่อนอื่นก็ต้องขอสวัสดีนะครับ นี้เรา จะมารีวิว Rotary Tattoo Machine Rotary ของ Hummingbird นะครับ ตัวนี้เป็นHummingbird Gen 2 ครับสำหรับเพื่อนๆช่างสักนะครับ นี่ก็เพิ่งได้ของมานะ เปิดกล่องกันเลยครับ ออกมาก็จะเจอ นี่ผมก็ไม่รู้นะปิดไกล ใบ แนะนำแมนนวลต่างๆนะครับ ลูกยางโอลิง กับ ประแจหกเหลี่ยม3ขนาดนะครับ นี่ อันนี้ก็จะเป็น เครื่องสัก Hummingbird Gen 2 นะครับ ตัวนี้เป็นมอเตอร์สวิตช์ สีทองครับชอบสวยดี ก็ ครับ Hummingbird ลองดูการทำงานกันนะครับ ไฟผมเปิดไว้ที่7นะครับ มาแปลงเฮอริเคน ครับ อันนี้ปรับแข็งอ่อนได้นะครับ ลื่นน้ำมัน ปรับแข็งอ่อนได้ครับ เสียงเงียบดีครับโรตารี่ สำหรับเพื่อนๆที่สนใจนะครับ เพื่อนๆช่างที่สนใจก็ ลองหามาใช้ดูได้ครับ ราคาไม่แพง ครับ สำหรับการรีวิว เครื่องสักโรตารี่ Hummingbird Gen 2 ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ